สวัสดีครับผม Marvel Snap Comeback ปั้น Punisher ต่อ ทำไมมันนานจังล่ะ <laughs> แค่เข้าเกม ก็ในขณะนี้ผมกำลังอัปโหลดคลิป เริ่มต้นใหม่กับ LINE Rangers นะครับ สุ่มกาชาเกลือ ตอนแรกผมตั้งชื่อว่าอยากตบ จี เอ็ม เงี้ย เดี๋ยวมันจะดราม่าก็เลย ลบๆไป ต่อ เราต้อง อดทน ที่ผมไปปิดเสียงแล้วคลิปมันจะได้ยินเสียงหรือเปล่านะ ก็ในคลิปก็จะได้ยินเสียงหาผมตลอด โอ้โหกูเอาก้อนหินมาอยากได้ก้อนหิน เยี่ยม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  โอ้โหผมไม่น่าลงเลย ไม่ได้ก้อนหินแล้วจะดูจากทรง อือหือ ก้อนหินก็ไม่ได้ เชโด ผมรู้ละ เอ เขามีเปิดตัวอีกหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวผมใส่ไปคอสโม่ไปก่อน น้องคอสโม อืม เขามาว่ะ เทิร์นหน้าสเปกตรัมจะมาป่ะ ใส่สุดแล้วตอนนี้ เฮ้ย เด็กเขาดีกว่าว่ะ
คู่ต่อสู้
โอ้โห พี่ก็สแนปทบไปดิน้อง คนละชั้นกันว่ะ เออ ย่าอะไรมาชนะ ถ้ามันชนะนะ เฮ้ย มันคนละระดับกันเฮ้ย เฮ้ย แหก หน้าแหก จบแล้วครับนาย แม่งเอ้ย ชีวิต ดูเหมือนจะจะไม่แพ้แต่ก็แพ้ อะไรวะ คนดูบอกโอ้ไอ้กระจอก อ่อนวะเนี้ย คือบางทีเราแบบ ประมาทนะ เราคิดว่าเราจะชนะแม่งก็แพ้ ติดประมาทไง มีกล่องอะไรไม่เห็นมีอะไรเลย โอ้โห แบบ แล้วคือภารกิจชนะสามเกมอีก ยาก ชื่อนี้มาคุ้นๆว่ะโดมินิก
โอ้ snap
อืมของจริง อะไรของกูวันเนี้ย ผมรู้ละ ผมว่าแม่งเป็นบอทแน่เลยว่ะ มันลงทำไมเองจะได้ตรงนั้น ตลก นี่มันต้องอย่างนี้ คือยังไงผมก็ชนะ ผมไม่อยากคุยจริงๆแต่ คือดูยังไงมันก็ชนะ จะเอาอะไรมาแพ้ คือถ้าแพ้ผมลบเกมแล้วผมบอกให้นะ <laughs> ไอ้ถ้าแพ้จริงนี่หาแตกเลยนะ คือถ้าแพ้ผมลบเกมอ่ะผมบอกแค่นี้แหละเกมนะ คือมันเป็นบอทอ่ะ
ทุกอย่างพร้อมแล้ว
ทุกอย่างเป็นจริงได้ เออแต่ก็เป็นไปได้ว่ะ เฮ้ย โอ้ ผมบอกแล้วผมเกือบลบเกมอ่ะเออ
ชัยชนะ
แต่เกมหน้าเหมือนกันถ้าผมแพ้ผมลบเกมนี้ทิ้งอ่ะเออคลิปก็จะไม่มีต่อครับบอกแค่นี้แหละเพราะผมเอาจริงละ เกมนี้ถ้าผมแพ้นะผมลบเกมทิ้งผมบอกแค่นี้แหละเพราะผมเอาจริงละเนี่ย เจอของจริงเข้าไป เอมม่า ผมว่ามันเป็นบอทแน่เลยว่ะ เกมนี้ดีๆนะเฮ้ยกูลบเกมแล้วนะ เจอเจอ เด็กน้อยว่ะ ไม่ให้ย้ายเว้ย ถ้ามันไม่ลงเลนกลางนะแสดงว่ามันเป็นบอทผมบอกแค่นี้แหละ เออนี่เป็นคน เชฟ การที่ถูกทำลายเหรอ ก็ไม่มีนี่ ต้องปิดสักเลนหนึ่ง โอ้ เอาดี เฮ้ยเขามาว่ะ เชี่ยผมแพ้ทุกพื้นที่เลยอะนะ เอาแล้วไง โอ้โห ชิบหายกูได้ลบเกมละ
I am Groot.
<laughs> เอาแล้วไง คนดูบอกไอ้มึงลบเกมแน่
คู่ต่อสู้สนับ
<laughs> แพ้ทุกพื้นที่ เอาวะ แพ้ก็คือแพ้เอายอมรับ โอ้โห
ฉันคือ ไอรอนแมน
เชี่ยลบเกม <laughs> คือคลิปสุดท้ายนะครับก็ <laughs> จบ แพ้แบบราบคาบ โอ้โห แมตช์สุดท้าย แพ้ลบเกม ก็คลิปนี้ก็ <laughs> ชัดเจนนะครับ ก็ กลับมาเล่น Marvel Snap ก็คลิปนี้คงเป็นคลิปสุดท้ายของผมแล้วล่ะ เพราะว่าผมเอาจริงแล้วมันก็ยังแพ้นะ ก็ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากให้ผม comeback ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ก็ ถ้าเกิน ถ้าเกินสิบคอมเมนต์นะ ผมก็จะกลับมานะ ตอนนี้ก็ลบเกมไปก่อนนะครับผม ก็ตามนั้นนะครับ ก็เราต้อง รับเป็นคำพูดนะ เออ เราพูดไปแล้วแล้ว ถ้าเราทำไม่ได้แล้วก็ ไม่อยากผิดคำพูดไง แต่ถ้าอยากให้ผมกลับมาเล่นแบบ ปั้น Punisher ต่อนะครับ ก็ ก็ได้หมด มันเด็กคู่แรกด้วยแหละ เราไม่มีข้ออ้างนะ เราแบบ คือเราแพ้ก็คือแพ้นะ เพราะเรา เด็กเราก็มีเท่านี้ อืม ก็ตามนั้นแหละครับ มัน พูดยากนะ เออ แพ้เฉย เนี่ยเราก็ล้มเกมด้วย <laughs> โอเค ถือว่าแบ่งเบาไปได้เกมหนึ่งแล้วก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมก็ใครอยากให้ผม comeback ก็คอมเมนต์มานะครับ ก็สิบคอมเมนต์นะ ก็ตามนั้นแหละว่ากลับมาเล่นเถอะพี่ พี่ <laughs> ลบเกม โอเคครับผมก็ขอบคุณครับ